เอาสบายดีมื้อนี้สิไปไสฟอร์ด
สิออกไปหาหมู่อยู่ Moreno Valley พุ่นน่ะ
ออก
ไปกินเหล้า
เต็มที่
ไปกินงัวมื้อนี้
แม่นว่า
เขาลงงัว
สบายดีดัง
อืมสบายดี
โบจะบอกบ้านเลยนะเมื่อคืนนี้ไอ้โบให้ไอ้ฟอร์ดออกบ้านเลยนะ
ป้าไผว่าค่อยละบ่ฮู้ซ้ำ
แม่นะบักตุ้ยว่าโทรมาหาเมื่อคืนนี่
ก็แล้วแต่เพิ่น
ข้อโทรตอบเมื่อเช้าได้สิบโมงซะบ่
ป้า
โอ้
เพิ่นฮอดบ้านกับบ้านแล้วเพิ่นเจียม
เออ
เพิ่นก็เฮ็ดท่านเฮ็ดนี่เนาะ
เมื่อยแล้วนอนนอนเฝ้าเมียดิ
กับเบากีว่าโอ้ยฟ้อนเราหน้าที่เราลิ้นโฟนอยู่นะ
บ่แม่นเมียบ่สบายแต่ติเมื่อคืนนี้เพิ่นบ่อยากออกบ้าน
เมีย บ่อยากออกบ้านเอาใจเมีย คือว่าแล้วปีใหม่มาเลยเด้กระทับตัวให้มันดีเลยเนาะ
นอน
ไม่ลาแล้ว
แม่นบ่
นอนอยู่คนละ
ปีใหม่ปีใหม่ลาวด้วยเด้กระทับทำตัวให้มันดีหน่อย
ข้ามปีใหม่เราไปว่า
เอออ่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิออกไปหา <laughs> บ้านป่าเงินรอติดตาม เอาตอนนี้เราก็มาฮอด บ้านนายเงินแล้วเนาะ Moreno Valley ไปเข้าไปทางไหนมื้อนี้เขาไปเอางัวมาว่าซั่นเขาลุงัวป่าแม่ครัวมาจากซานดิเอโกบ่เด้เป็นยังไงสบายดี
ดีสบายดี
เวลาไปนอนอยู่พ่อมื้อนี้
บ่ได้รับบ่ได้นอน
ว่ามาแต่เช้าเลย
ไปแต่สี่โมงเช้าพุ่นนะ
แม่นะโอ้แม่ครัวใหญ่
ไปเอางัวนี่นะ
เลือดไอ้เด้งมาได้ละโอ้ยสิบ่ได้ซกเล็กซะบ่มื้อนี้
เออซกเล็กแล้วแหละคนลาบแล้วก็ตักใส่เลย
ตักใส่ซกเล็กแล้วเนาะ
เออ
มาเข้ามาทางใน ສະບາຍດີພໍ່ຄົວແມ່ຄົວ
บริษัทบริษัท
ຢູ່ດີມີແຮງ ໂອ້ ສະບາຍເລີຍ ເອົາງົວເດີພີ່ນ້ອງ
เออ
ຊີ້ນງົວດຳ
โอ้ ຊີ້ນມັນຄັກ
ງົວປ່າເນາະ ງົວກິນຫຍ້າ ໂອ້ ອັນນີ້ຊິປີ້ງເລີຍນີ້ປາ
ບໍ່ ເພິ່ນຈະເອົາ
ໂອ້
ປັນກັນປີ້ງມັນກໍ
ເອີ
เอาไว้ไปนั่นแหละ ซอยลาบไปก็ได้
ซอยหลอกซอยลาบ
ลาบแผนกแต่ละแผนก
อันนี้ลาบ โอ้ ຊິ
ของหวานมันบอก
ບໍ່
ໄປໃສ
ຢູ່ບ້ານ ອັນນີ້ຊິຊອຍໄວ້ໃຫ້ຈຸເດີ
ເອີເອີເອີ
ຈັກຈານ
ເອົາໂລດ ເອົາໂລດ
ເອົາຈັກໜ່ອຍກ່ອນ
ອັນນັ້ນກຳລັງເອື້ອຍມັນແຊ່ເພຍໄວ້ໃຫ້
ເອີ ແຕ່ວ່າຕ້ອງຊອຍຈຸຈັກຈານໜຶ່ງ
ເອີ
ກິນໂຊ เอฟ ซี ເບິ່ງດູວ່າເຮັດ
ໃຫ້ທັນແນ່ ຊອຍຈຸມັນ
ເອີ
ໃຫ້ມັນ
ເອີ ທັນ
ແມ່ນໆ ລາບຊີ້ນໃໝ່ໆ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ພຸ້ນນະ ບໍ່ມີຄາວເດ້ນະ ຢ້ານແຕ່ຄາວດຽວເບິດ
ຄາວດຽວເບິດ
ຢ້ານແຕ່ຄາວດຽວເບິດ ບໍ່ມີຄາວໃນຊີ້ນເນາະ ຊີ້ນ ເພາະວ່າຊີ້ນອັນນັ້ນງົວປ່າ
ໂອ້ ໄປເອົາ
ເຂົາລ້ຽງໃນປ່າ
ນັ້ນນະກີ້
ປ່າບັກກ້ຽງ
ຄົນລາວ คนลาวเขาฆ่างัวอยู่หั่น
ແມ່ນວ່າ
เออ เด็กก็
ມີແຈ່ວເພຍ ພວກ
ມີແຈ່ວເພຍມານຳ
ແມ່ນວ່າ ເບິ່ງເຂົາໃສ່ກັນຫູລະຕະໄໝຢູ່
ບໍ່ ບັກກູນີ້ແຫຼະໄປໃສ່
ວ່າ ໂອ້ ພຸ້ນນະ ຊີ້ນແດງ
ແດງງາມ
ບໍ່ມີຄາວ ແດງງາມ ແດງງາມ ອັນນີ້ງົວທຳມະຊາດເນາະ
ງົວກິນ
ງົວກິນຫຍ້າ
ງົວກິນຫຍ້າ
ຢ້ານແຕ່ ຢ້ານແຕ່ຄາວດຽວເບິດຈັ່ງວ່າ ໄປອອກໄປນອກ ໂອ້ ເຜົາ ພວກອັນເຜົາຕົວເນີ້ຍ ອັນນັ້ນເຜົາອັນນັ້ນ ເຜົາຢ່າງດຽວ
ເບິດທຸກຢ່າງ
ອໍ
ໂອ້ ເລືອດເນາະ ເຕັມ ເພຍ
ເຈີຜູ້ນະ ເຂົາຊິວ່າບໍ່ເອົາແຕ່ອັນທີ່ກັບ
ເອີ ນີ້ ອັນນີ້ແຊບໃຫຍ່ພຸ້ນນະ ຄືອັນນີ້ຊາເຜົາມາຈາກແຕ່ຕິໂກ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ອ້າຍໃຫຍ່ມາເອງ ອັນນີ້ເຜົາໜັງພີ່ນ້ອງ ເຜົາໜັງ ວ່າຈະໄດ້ມາ
ເຮັດຜິດ ແຊບແຕ່ເຮັດ ໂອ້ຍ ມາແລ້ວ
ໃສ່ເບຍຜິດອ່ະ ໄອ້ຟອດເຮົາຈະກິນໂຄໂຣນາ ໄດ້ບໍ່? ອັນນີ້ ອັນນີ້ຝ່າຍເຊີວິດເດີພີ່ນ້ອງ.
มันมันบ่เข้าแล้วเข้า มันแห้งแล้ว
เออ
แล้ว
พวกเบียร์นะ
เพราะมันรีเฟียมันดิไอ้รีเฟียมันเต็มมันน่ะ
ว่า
แล้วมันงานมีงานสบาย
โป่งที่ปลา
ไปคนนั้นไปคนนึง อาจจะไปคนนึง
ปลาแห้งพี่น้อง ปลาบรู ปลา ก้าบ้านเขานะปลาบรูเกียว
พี่
มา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 เนี่ย
นั่งพี่นั่งพี่ เดี๋ยวแบบนั่งก่อน
เออ
เข้าพ่อกับพ่อนี่
ของผู้หญิงไอ้ร้านก็เพื่อ ถุงเราพี่น้องมา มาเอาตามจังหวัดดู
นะเชื่อ
มาตามมาใหญ่ มาจอกไล่แห้งหวานพี่น้อง อ่าหวาน พอเจ้าหน่อย มามาตามมา โอ้เป็นยังไง เย็นเย็นเลย
งานนักมือนี่
ฮะ
ข้างัวเป็นตัวมันง่าย
อืม หนัก
ๆหนักหนักมือนี่
คักคักคัก
น้อยน้อยซอยจุซอยจุ
ซอยจูเลยพี่น้องเอ้ย
น้อยซอยจุ
มา โกโก้เนี่ยไม่ได้โกโก้ ลองโซดาใหม่ โอ้ไปไปเลยลัน อยู่ดีมีแฮงเด้อ thank you
สุขภาพแข็งแรงรวย
Happy New Year
ซื้อเหล้ามาสนับสนุน
Happy New Happy New Year เด้อ
Lao New Year บ้านไอ้เงินเด้อ
เออ
มาเด้อมาเด้อ
มาเดินลาว New Year บ้านได้เงินนี่สลองก่อน กินลาบกินก้อย โอ้ต้มเครื่องในพี่น้อง รับรองแซ่บหอมขนาด อู้สุดยอด
พูดไปฮะงานที่ด่ามาเลยงานไป
อืม แม่แม่ มาลูกพี่มา
ไปหลังคุณ
มาไปตามก่อนค่อยอาบทำไมท่านเล็กเหนื่อยก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย Happy New Year เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มามามาตามมาตาม Happy New Year Happy Lao New Year เด้อ Happy Lao New Year มากินบ้านได้เงินลบหัวไปโตก็ได้ อ่า เป็นจังไงถูกบ่ โอ้หวานดีเนาะ
หวานหวาน
ถูกว่า
ปุดีปุดีปุดี
นะครับนี่ แก้มป่าไปก่อน
แก็บปากก่อนแก็บปากก่อนมีหลายอย่าง
อาสิ้นอันนี้ปลายอันก็ไปตึกมาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้เลย
แม่นนะ
เอาเฟซบุ๊กคนนี้
โอ้เขาเรียกว่ามีบริษัทให้ปลาแห้งขายตัวนี้น่ะ เนี่ยพี่น้องปลาแห้ง มา
มึงก็เปิด
ของน่ะเปิดน่ะ
อืม
พวกของน่ะพวกพวกกูน่ะแล้วพวกกูอย่างน่ะ
ครับ
ของกูน่ะ สุพลลูกปาก
เฮ้ย ปลาแห้งพี่น้อง
เค็มเด้อเด้อผมเป็นปลาแห้งเด้อปลาเค็มเด้อเด้อ ปลาเค็มเด้อเด้อ
เขาแช่น้ำมาแล้ว
ปลาเค็ม
เขาแช่น้ำมาน้ำหนึ่งเราโอเคแล้ว
ครับ เออซีมือครับเด้อ
ครับ ยู ซี ไอ เด้อนี่เด้อ บักเกลือแยว
เออ
มามาปีใหม่บ้านได้จัดได้เงินเด้อ ลบหัวเป็นโตพุ่นเด้ออันนี้จุนะพี่น้องจุ
เอาโซ่เอาลาบเอาโซ่เอาลาบ
มาปีใหม่เด้อปีใหม่ลาว
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ลาบแล้ว
ใหม่เอาสุกเอาลาบ
ให้ อันนั้นให้อยู่ดีมีแฮง
เห็นก้อยคือบ่เห็นเอาไปนี่ขึ้น
กูด่าโอ้จุได้เลยพี่น้องมีตับ มีซีนมีโอ้ ยอย แบบคักเลยนะพี่น้อง
อย่าเพี้ยอย่าเพี้ย
อย่าเพี้ยครับ
มันต้องเป็นคนฝีมือนะ
เออแม่ละ
บ่ไม่ว่าหรอกบางห้องสอนเมียไม่เฮ็ดนี่นะ
แม่แม่แม่
เออเมียเมื่อกี้เฮ็ดบ่เป็นนะ
เออเฮ็ดที่กับกับไทยไลนะ โอ้ได้เรื่องเลยไทยไลเลย
สอนมาปั่นเฮ็ด
เออ
สอนก็สอน
โอ้โซใบฟินเขาไม่กินสลัดเขาสิกินใบฟิน
เนี่ยนะไม่อย่างนั้น
ตัวซุปตัวนี้นะ
เอาไปคอยใหญ่มาเลย
จับใจ
บิ๊กแซบเลยเนี่ยบิ๊กแซบ
เออ มาเด้อ
เอายกพี่น้อง
ไปสอนเฮ็ด
เอายก
สอนเฮ็ด
โอ้ยหัวสอนให้
นี่ว่า
เออ
เอาเขาเบียร์
เอาเราเหรอดิ
เอาเหล้า
มายกยกยกมายกยกยก
เอาเอาแก้มแก้มจะน้อยเอาลาบไหม
ได้ได้ได้ใจเย็น
มาได้เงินบ่กินซากินฟินมาเดียว
เออบ้านเงิน
ซาเขาเบื่อแล้วซาเดี๋ยวฟินทุกเดียว
บ้านเงินมากินซากินฟินอย่างเดียวนะไปฟิน
เอาไปแกนะไปแกนะ
เอาไปที่เอาไปที่แล้วไปขึ้นรถ
เดี๋ยวเลย
เออรุ่นนี้เขากินซาแล้วเขากินฟินแล้วเดี๋ยว
แม่กินฟินไปเดี๋ยวเราซ้ายซ้ายคิวเนาะ
ซาเขียว
นะ
แก้มไหนเนี่ยปลาโอเคบ่
มามามาซอยจูพี่น้อง ลองจูเด้อ
มันไม่ไร
มาคำแรกห้ามัน
มากินบักฟินนี่นะไปซาเขาบอกกินนะบักฟิน
กี้
โอ้
มีแม่ขายอยู่ข้างใน
อันนี้แก้วนี่
ขาย
ครับ
มันมึงมึงอยากไปเป็นโตนะบ่ต้องไปซื้อผู้อื่นอีเวลบอกกูไปเอารถของเขานี่คาคาคานึง
เอาเลยนะ
แล้วก็ไปไหน
เอาแล้ว
ที่เราพูดว่ากูไปซื้อ
คนลาวนะคนลาวแค่คุกคนลาวนะป้าได้นะ
วัวน่ะเอาควายอีก
ตับหวาน
นี่
คนลาวเขาเอาไปนำเลยเนาะ
โอ้นั่งเข้ามา
ตบงาม
เดี๋ยวบิ๊กมัน
งบงามมาไม่ได้ไม่ได้ถ้ามันอยู่กับเขานี่นะพันห้านี่ตอนนี้
เดี๋ยวหวาน
ถ้ามาบอกเขานี่พันห้าเลยนี่
เจ็ดร้อย
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนี่
น้อยมือนะเออมีลูกสาวละ
ลูกสาวคนนี้
แม่นป่ะ
นี่ชนะไปเดี๋ยวเอากันมาน้ำตลาดสบายไปเออ
บ้ากูเสียเปรียบกูเสียเปรียบ
เขาว่าน่ะเขาว่าเอาลูกสาวเขา
ลูกสาว
ลูกสาว
เอาลูกสาวมา
เมียบอกคือว่าผมเป็นเมียว่าเป็นลูกสาว
บางคนลาวมันก็นิสัยดีนมพวกกูกิน
โอ้ย
จูว่าซั่น
ถ้ามันคนลาวเนี่ยเขายังว่าลูกสาวแล้วมันขึ้นเอาเลย
ไอ้แกเพี้ยนอีก
ตื่นโตได้เลยบ่
โอ้
จะต้อง
โอ้เจ้าได้เจ้ายอมเจ้าเจ้าบังปันหมดทึกเลย
ตื่นโตได้เลยบ่เขา
จูจูพี่น้องจู
เขาฟิตขึ้นเขา
มากี่เดียวเด้อกี่บ่คัน
เด้มันต้องแคทชับเลยบ่
มา
ตัวมือเศร้าเรา
โอ้มันชอบแซ่บเลยมันหมอหมอหูจักหมอหูจักเห็ดหูจักที่สุดแซ่บ
แล้วก็สมัดป้านเนาะ
เอางอดิบบ่ซอยที่ดิบมันน่ะซอยกินดูเศร้าแซ่บหวานหวาน
ปีนะวาน
เอาก็มันดิ้นตกลง
หูจักเลย
ผักบ้านค่อยเด้อมีแต่แบบนี้แหละผักบ้านค่อย
เออ
เพราะว่าพวกค่อยปลูกผักกาดผักกาดบ้านค่อยเป็นอย่างนี้แหละ
เนี่ย
เจ้าหมดเรียกเราปิดไปที่
เอาเอาไปหมดเวียกจะได้หาคนนั่งคนยังคนยังบ่อุ่นเพื่อ
เพื่อตีใหม่เลย
เจ้าแกจะเว้าเนาะอันนี้
ไม่ได้เอามาไปนอกพี่
ผักกาดแถวอาณาแคลิฟอร์เนียเป็นอย่างนี้แหละ
ใบฟินตัว
บ่ประกาศประกาศประกาศ
ผักกาดผักกาดบ้านค่อยเป็นอย่างนี้
คือประกาศบ่เจ้า
ตั้งบนปกเลยเนี่ย
ลากับอันซอยจุอย่างนี้แหละ
เอ้าอยากส้มมาปะ
บ่ อย่าเพี้ยเมียเราส่งเลย
บ่บ่กินแก้วเพีย
ตอนนี้อีดอกเจียวแก้วเอาเพี้ยข่อยบนใส่น่ะอีดอกเขาน่ะไอ้เงี้ยเพี้ยจะมาด้วยนี่โอ้โห
ไอ้ฟอร์ดอันไอ้ฟอร์ดอัน
เพี้ยเพี้ยเช้าเนี่ย
นาง นาง
เย็นไหมเถอะ
เพราะว่าผมจริงจะฟังเด้อคอยบางคนเขาอ่านใจเขาอ่านดอกมันอยากมารอดมันอยากมาที่ตายมานี่นางกันเนี่ยมันพอสบายเลยก็กูจะอีตนกูเลยมันไม่โทษตื้อนางเลยนะ
เอาไหมอันไอ้น้อยเอาไหม
โอ้ยใหญ่กว่า
มาหากูแล้ว
บ่เว้านี่บ่เว้านี่นะ
โอ้เบิด
แล้วมานี่มาบ่ได้ค่อย
ว่ามึงนี้มาบริกี
อ่าเพราะว่า
ซีลานโตซีลานโตซีลานโต
กี่กับตุ้ย
จริงๆก็มีคนเต้นคู่
โอ้โหไปกินคือนี่บนยอม
เออ
กูมาบ้านได้เงินกูยัน
โอ้โหน่ะของแท้เลย
บ่ยอมไปกินคืนนี้
เสียห้อง
ของแท้ของแท้เอา
โอ้เอาลองดูเอา
เอา
นั่งนั่งตั้งมานั่งกันไหม
เอานั่ง
พันใบพินอย่างดี
มันนี่หน้าที่ของหมดแล้ว
ประกาศประกาศประกาศแถวแคลิฟอร์เนียเด้ประกาศแคลิฟอร์เนียไม่ใช่สิละ
ยังก็เห็นหมดเนาะ
เห็นเห็นไหมครับ
โอ้ต้องบ่ายเท่านี้
เออ
กูไปประมาณมีปั้นมือมาเนี่ยมึงกัน
ฮะแซ่บเนาะ
กูนั่งแซ่บแซ่บ
มาพี่น้องจุ
อ่าซีก็กูเห็นร้อยละมามึงน่ะ
เออจานแดงโอเคเยอะแดงมันบิ๊กมันบิ๊กหน้ามัน
ไม่ละอีมาได้แล้วว่าเบียร์
เอาเข้าได้เข้าเลย
ยกไหม
จะไปแห้งบ่
หากินแล้วกินแล้ว
ว่าเป็นตัวแซ่น้ำไหม้ตัวไหนหรอมาเนี่ย
ฮะ
ตัวแซ่น้ำไหม้เหรอมาทอดเลย
ต้องลองตัวนี้นะพี่กัน
ของคนนี้ของ
ตัวมันลองกินมีช่วงตอนนั้นโอเคอยู่
ตัวตัวกูเข้มมาหนึ่ง
ไปแห้งมันบะเค็มฟินเอาไหมลองไหม
โอเคกินน้ำเจ้าเนี่ยโอเคอยู่
อะไรนี่นะเก่งนั่นนี่เลือก
เพราะว่าถ้าแล้วไปดึงมันมา
ที่งามเลยเจียว
เอองามกูเห็นงาม
ได้ได้ได้แซ่บบ่
ไปเขามันเอากินยา
เออยาอ่อนนี่
โอ้นะจุซอยจุพี่น้องซอยจุงัวดำ
Black Angus
Black Angus yes
น้ำปอดน้ำปอด
แม่นว่ะ
แต่ว่ากูอีตนเอางวดที่นั่นนะเสียได้คนเอาบดหัวเกาหางเกาขาเกา
หมดแล้วเนาะหมดแล้วเนาะ
เอาบด นางเกา
ทอดให้มันทอด
โอ้คุยเลยแห่งคักนะ
กีด
เอาเอา
ดีกว่า
ต้มหรือบ่
อะไร
ให้มันเอาทอกอันนั้นเข้าข้นแล้วก็มันก็
มันฆ่าเวลาเขาไว้
เอาลองเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อเอาลองเบิ่ง
เขานี่เขาจ้างหาที่ด่วนคือเขาเมาเขาเขาโตเลยถ้าเขาโตปั๊บมัน
เป็นยังไง
ที่มันสุก
ได้อยู่อ่ะ
ที่หมดแซ่ที่หมดสด
แซ่บเนาะ
มือ
มันของเงินตัวบาปมันของของกิน
สองแก้วกิน
ที่มันน้า
นี่จุพี่น้องเลยนี่ thank you thank you
บ่อยู่ขวดบ่
เราว่าไง
จุจุจุ
แล้วบอกว่าลุงลุงไหว้ก็มีเลย
มันมีไฟเด้อพันเถอะมีพันเถอะ
บ่ได้ก็ได้ได้
นี่เนี่ยหมอขนาดสนามเกะ
จัดได้เราเลยมันร้องเพลงแม่มันนี่
บ้าไปเห็นร้องเพลง
มีเห็นมีผู้เศร้า
มา
แม่นี่นี่เห็น
หมูกินกินไปเบิด
หมูก็กินเบิดเลย
หมูร้องเลย
เอออย่ามองน้ำกินก็มองนะฟังเป็นเย็นๆก่อนเออ
มันบ่ไหวำลังนะ
เออก
บอดกูขนาดนั้นเลย
เออเห็นน้ำเมื่อกี้กูเก่าน่ะเห็นนั่นเห็นนั่นเราใส่อ่ะ
โอ้ thank you
น้ำเกี๊ยวนี่เนี่ย
เอาเดี๋ยวจุเอง
แม่ไอ้คนจับไทยคนหนึ่ง
เออโน่เอาแบ่งเชียร์ว่ะ
เออ
ใส่เอาหลายใส่เอาหลาย
ใส่เอาหลายไอ้เงินว่า
แหลายใส่เอาหลาย
เอาหลายๆแจงที่หลาย
ได้ไหม
โอ้มัน
ด้วยอ่ะ
เนี่ยนะครั้งแรกในชีวิตสารพัดพันเนี่ย
เสื้อไฟเอามาพันนะหอมครับ
พันประกาศลาวคักได้เนาะ
เออประกาศลาว
เออประกาศแคลิฟอร์เนียคักหลายยกโป้
ดีเลย
ประกาศผู้แมวนะ
ประกาศแมวได้นี่นะมันยุ่ยๆบนตัว
โอ้ที่พอดีเนาะที่พออยากกินรสคือย่านลาย
โอ้ยานมันเนาะไม่เคยกินเนาะเอาเด้อพี่น้อง first time เด้อนี่เอาลองเบิ่ง
เป็นไงจัดตับหวานเนาะหวานบุยขาว
หวาน
ยันยันแต่ขาวเดี๋ยวเบิดเอาใจเลือดอันนี้สิ้นสั่นแดง
ตัวก็คักเลย
ได้ตัวคักเลย
อันนี้ก็สิ้นสั่นกันกัน
อ่านี่ลวกกับ
สั่นฟ้าตัวนี้
สั่นโอ้เจียวในเรื่องเนาะเจ้าเพีย
เอ อพอปั่นเฮ็ดได้ไหน
ว่า
ไอ้หงแหละซ่อนให้
เออ
อ๋อ
ร้อยเลยเออสอน
เออว่าไปเลยว่าปั่นต้องลงเลือด
เออ
อันนั้นอันเดียวบอกของเขาเป็นของสอนป้าปั่นเรื่องลงเลือดสอน
ครับกินซุปไปเลยกินซุปเออแซ่บเลยหอมมันน่ะโอ้ thank you ได้เบลแล้วมาตักมาดูซิจะจากจะถ้วยเลยระวังระวัง
พุ่นยืนพุ่นยืนพุ่น
แล้ว
เอา thank you thank you มาพี่น้องเรากินข้าวเด้อขอบใจโอ้หอมขนาดคักเลยหอมขนาดเออฮะ Happy New Year เด้อไอ้เงินขอบใจเด้อเอิ้นมากินอ่าลาบกินเอ่อโซกลาบปีใหม่ฟ้าใหม่เอาตามตามพี่น้อง Happy New Year เด้อ Happy Lao New Year ขอให้ขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อนี่ป่าเด้อเขาป่าเลือดเด้ออันนี้นี่โอ้นะแม่นว่าแต่ปั่นเขานี่เราน่าฮักตลอดเลยไปใส่ก็โอ้อยู่เฮือนครัวตลอดเออ
ว้าวอีกทุกปีโอ้เอากีเราหุ่นดีเด้อเดี๋ยวนี้นะว่าขึ้นฮอด
แม่นว่า
มันก็จะไปเจอเลยเดี๋ยวนี้นะ
ว่าโอ้กูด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 ได้ดีเพิดนะเออเป็นน้ำพ่อน้ำแม่เด้
ไม่แท้
เออแต่ว่าเนี่ยอะไรนะบ่คนนี้บ่เจ้าสู้แต่บ่ฮู้สิเลือกอะไรเลือกผู้หญิงนี่ <laughs> ยิ้มยิ้มเออโอ้ยใบฟีดนี่ขอบใจนะ
ผักกาดแมว
เออ
ผักกาดแมวได้นี่นะ
เออแม่นแล้วบ่เราได้กินเด้อเออแท้
ก็จะมาก็จะมา
เป็นจังไดแซ่บบ่
สุดยอดสุดยอด
โอ้คักเนาะหอมมาพี่น้องนี่ซุปเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
กินได้
โอ้ผมมักเลยว่าผม
มา
เรากินได้
แต่ได้บอก
ไม่บอกเราให้เรากินสุกที่ไหนเนาะ
มาลุยพี่น้องลาบดิบ
อยู่นั่นบ่มีว่ะ
แซ่บ
ป้าผู้หญิงเลยนะป้าผู้หญิง
จ้าลุง
มันรอด
ว่าโอ้ยเยซูทั้งเมียผัวเลยถ้ามันเริ่มเริ่มเป็นกันไอ้เรื่องเขาจะไปเศร้าบ่ต้องเพชรเด้อเอาไปมาคนโหสามโมงแล้วน้องสาวกู
กูยังว่า
น้องสาวกูนั่นแหละ
ก็บอกว่าแต่น้องไรมึงที่มา
เออ
มันกินร้อนเลย
กูนี่บ่ได้เลยบ่
ร้านหลักอยู่ที่จะมาที่
โอ้แซ่บเลยแซ่บแซ่บเย็นเหล่าเลยเชียวด้วยปีใหม่ฟ้าใหม่
ไอ้อยากกินเหล้าน้ำไม้นะ
เอานะมาลุยพี่น้อง ลาบงัวดำ อืม
เอาอย่าง Black Angus
ว่าเมื่อน่ะมันเนี่ยแบกยังเกลือว่ะ
Oh yeah. Very good.
แบกยังเกลือ
Like
ครับ
ฮะ
ดำไม่แท้บ่ได้ว่าดำแท้เลย
เออ
ดำแท้บ่ได้
ดำปอดดำปอด
I show you picture. I get
อันนี้ใบฟิน
เออ งามละงามละพี่
โอ้ตัวเจ็บไร
เดี๋ยวเราหาสิเอาที่มันเด้อ
เอา Happy Lao New Year เด้อไอ้เงิน
ไอ้ไอ้พรไอ้พรลุงใหญ่ไปลุงใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่ลุงใหญ่มีเด้อ
ให้ เออ เออเอาเอาเลย
ไอ้ลุงใหญ่มีแหงเด้อแข็งแรงเด้อ
ไอ้ขอบขอบ ขอบใจเงินมาเฮ็ดลาบเฮ็ดอ่าเฮ็ดลาบเฮ็ดต้มให้น้องกิน
เออ เออ
ขอให้ขอให้
เออลุงใหญ่ลุงใหญ่
ขอให้ไอ้เลิศอยู่ดีมีแฮงสุสุขภาพสุขภาพเข้มแข็ง ให้แข็ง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 
เลี้ยงไปเลย
แข็งไปไปเรื่อย
นะ
เอาโยกพี่น้อง
เอายกเด้อ
เอาก่อนอื่นเบิดก็ขอขอบใจเจ้าภาพด้วยเจ้าภาพด้วยเจ้าภาพ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ดังอยู่ในเจ้าภาพมาเลยนี่
อืมเอาละแนวแทรกเป็นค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 นละ
อ่า สุดยอดพี่น้อง
อ่าเสี่ยวนี่ลุ้น
มาทุกคน
ตุ้ย
กินลาบกินก้อยปีใหม่
ไอ้ฟังเสี่ยวไอ้เมื่อคืนนี้มาพ้นโอ้บอกปวดอยู่มาหากูแต่เมีย
พวกเราอุ้ย
บ่สบายเมื่อวานนี้
พวกเราพวกเรา
กูต้องวนแบบบ่เมียทำงานบ่สบายเมื่อคืนนี้
ลาบ ลาบพี่น้อง
เราเราไปไหน
ลุย
กินเหล้านำกันเมื่อคืนนี้เรายังบ่ไป
บอกกูบอก แต่กูคิดกูคิดว่ากูต้องโทรน้ำตื้ออะต้องมาฮอดบ่เลยน้ำตื้อทางนาง
โอ้ยนางบ่สบาย
แต่ทางนางเมียมันที่บ่บ่สบาย
โทรหากูกูมาแล้วก็
อืม
ว่ามาแล้วก็มา
ครับ
บอกว่ากูคงยังไปอยู่เสียกูกูว่าก่อนบ่คงเด้บ่คงโอ้บอกก่อนยังมาเลยผมน้อยนะโทรแม่โทรแม่เลยโอ้
อ๋อธรรมดาฮัน
สดสดเชียวสดสดหวานหวาน
อืมหวาน
เนาะ
มุ้ยขาว
ว่าไม่จะไปเบิ่งเลย
บ่บ่บ่
เมียด
ว่ามันจะไปเบิ่งเลยนั่นคือแบบเมียสบายแล้ว
ธรรมดานะ เสี่ยวบวชมันสักยาให้เมียแต่โดนเขามาได้โดนแล้ว
คือเมีย
อย่าแต่ขาวอย่าเบิดนะ
อันนี้มันบ่เฮ็ด
บ่มีขาวอย่าแต่ขาวอย่าเบิด
มึงไม่โหเนาะไอ้โห
สบาย บ่สบาย
ไอ้โหมันไม่ไหนเนาะ
เฮ้ย
ไอ้เงิน
มึงมันยังบ่ฮู้กู
เนี่ย
กูก็เมื่อกี้เว่ากันนะว่า
เนี่ย
เมื่อกี้ว่ากูยังบ่ทันฮู้ข่าวเมียก็ว่าก็ฮู้นะ
อันนี้ก็ขวบมัน
ไม่อยาก
กูเมื่อกี้ว่า
เนี่ย
ใส่อยู่ไหม
ไอ้บอด
นั่ง
มันนั่นนี่เป็นไงไอ้เอาไปกินร้านมันน้ำเงินน้ำกี่แม่แม่นบ่กี่
แม่นแล้ว
เฮ้ยกูบอกเมื่อกี้ก่อนเถอะ
กูบอกมึงพูดแล้วกูยังมา
กูยังบอกเมีย
เออ
กูคงเรียกมาแล้ว
ไอ้มึงได้ไหมเมื่อความลับมันออกหมด
กูยังบอกน้อยเลยกูยังมาเลยมันไม่ใช่ความจริงความจริงพูดถ้าความตัวมึงพูดความจริงมึงพูดแล้วกูเชื่อกูเชื่อมึงมา
โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องเลย
มาแล้วยังบอกกันนะว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ ว่า Black Angus
ไอ้เงินเขาไปกิน
ความจริงมันเอาขาที่มันออกสุกเลยคือว่ามึงกูเลยกูจะขึ้นเขาบอกเลี้ยงอยู่
อืม
แม่
แล้วตัวเครื่องเลี้ยงกู
มันขั่วมันพิซี่ขั่วมา
ขา ขาบอกเลย
งง
มันแทงกับกูดิมันบอกคน
เออ เอาไว้
ขา
เอาจนเป็น
มันยังไม่ตายแล้ว
มัน
มันยังมาตีตายแล้วบอกเลี้ยงแล้วเขาขาปกติเขา
ที่เรามันก็มีตรงที่
ก็เขาพูดจากกัน
นะ
มาได้กับมันโอเค
ท่านไปหาอยู่คนกลัวกับแม่ปั๊มผู้หญิงนะจะจัดพักหาให้น้องนุ่งแม่
คือว่ากูน่ะเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย กูขึ้นลุงกูนี่แหละแล้วมันใครทำไมยังมักไปจะมัก
อืม
ไปเลย
อะไรเนาะเออตรงนั้นมันทั้งมาลง
ເຮົາກິນນະ.
ເອົາພີ່ນ້ອງ ເອົາຊົດແກງແດ່ ຊົດແກງແດ່.
ເອົາລຸງເລີຍ ຈະກິນລາບສອງເບຍແຊບບໍ່? ບໍ່ແຊບເລີຍລຸງ. ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ບໍ່ມີ
ເອົາ ໄອ້ຫົງ ໄອ້ເລີດ ໄອ້ຫົງ ໄອ້ເລີດ ໄອ້ເງິນ ຂອບໃຈເດີ. ໄອ້ປານ ຂອບໃຈເດີ. ເຮັດລາບ ໄອ້ນ້ອຍ Happy Lao New Year ເດີ.
ເອົາເລື່ອງລາບ ເລື່ອງປີໃໝ່ນີ້ແຫຼະ ບ້ານເຮົາມັນຄືເນາະ.
ເອົາ
ໂຊກລາບຕ້ອງເຮັດ.
ຄລິບນີ້ຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ໃຜມັກກົດໄລກົດແຊ
ເອົາລາບກໍຕ້ອງເອົາ ເອົາໄດ້
ກົດ Subscribe. ຂໍກິນເຂົ້າກ່ອນ. ເອີຍ ບາຍບາຍນະ Happy New Year ບາຍບາຍ. ອ່າ ກິນເຂົ້າ.
ແລ້ວກໍຕ້ອງກູເປີດໄດ້.